สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ นาถสงขลา ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัด และเลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวกับตัวเลขค่ะนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องต่อเนื่องมาจากที่เมื่อวันที่ เจ็ด ที่ แปด พฤษภาคมนี้เนี่ยนะคะ อาจารย์เปิดสอนคอร์สเลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะ หรือว่าเป็น Numerology นะคะ เป็นเลขศาสตร์สากลนั่นเอง ก็ในการตอนที่สอนอยู่เราก็มีการยกตัวอย่างกันเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นการยกตัวอย่างคำนวณคนที่จะมีปัญหาในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ คือเวลาเราเรียนเนี่ยค่ะ เราจะต้องเอ่อปรับคอพศให้เป็นคศซะก่อนนะคะ นั่นก็คืออย่างเช่นปีนี้เนี่ย สองห้าหกห้า เราก็จะเป็น สองศูนย์สองสอง เนี่ยนะคะ พอเราเป็น สองศูนย์สองสอง แล้วปีมันก็จะได้เลขหก ดังนั้นคนที่จะมีปัญหามี อุปสรรคต่างๆ มีอุบัติเหตุหรือจากตายหรือว่าเจ็บป่วยผ่าตัดมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย จะต้องเป็นคนที่มี soul number คือวันที่เดือนคศเกิดบวกรวมกันได้เลขหนึ่งนะคะ ได้เลขห้าหรือว่าได้เลขแปดนะคะ คลิปนี้เนี่ยนะคะ อาจารย์จะมายกตัวอย่างให้ดูคนที่มีเลขวิญญาณแปดแล้วไม่น่าเชื่อว่าเขาก็มีการจากไปในปีนี้จริงๆ และก็มีบางคนที่มีปัญหามีเรื่องราวแย่ๆร้ายๆเกิดขึ้นรวมไปถึงมีอุบัติเหตุอะไรเหล่านี้แหละนะคะ มาเป็นตัวอย่างคร่าวๆให้ดูกันนะคะ เป็นสืบเนื่องมาจากการที่สอนนักเรียนนั่นเองค่ะนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็เลยอาจารย์เนี่ยไปอัดคลิปไปถ่ายรายการมาก่อนนะคะ บ้านโหราศาสตร์ มีเวลาก็เลยกลับมาอัดคลิปตัวเลขให้นะคะ หลังจากที่ตัวเองก็ไม่ได้ทำคลิปหิน ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยเนี่ยนะคะ มาเป็นเดือนแล้วล่ะนะคะ เอ่อ ไม่ได้ขี้เกียจอะไรเลยค่ะ งานเยอะมากเลยทีเดียว แต่ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ยังคอยเป็นกำลังใจกันอยู่ คอยถามไถ่กันอยู่ว่าเมื่อไหร่อาจารย์จะออกคลิปนะคะ เมื่อไหร่อาจารย์จะมีคลิปใหม่สักทีนึงนะคะ ถึงจะไม่ใช่เรื่องหินก็เป็นเรื่องตัวเลขแล้วรับรองว่าน่าสนใจมากทีเดียวค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงคนที่มีเลขวิญญาณแปดนะคะแปดคือคนที่มีวันที่เดือนคศเกิดบวกรวมกันแล้วได้เลขตัวเดียวคือเลขแปดนะคะซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าเลขแปดในปีนี้เนี่ยขัดแย้งกับปีคือปีสองศูนย์สองสองปีสองศูนย์สองสองบวกรวมกันได้เลขหกนะคะคนที่จะมีเลขวิญญาณขัดแย้งกับสองศูนย์สองสองก็คือคนที่มีวันที่เดือนคศเกิดบวกรวมกันได้เลขหนึ่งนะคะ หรือบวกรวมกันได้เลขห้าและบวกรวมกันได้เลขแปดค่ะนะคะวันนี้เป็นตัวอย่างสั้นๆของคนที่มีวันที่เดือนคศเกิดบวกรวมกันได้เลขแปดนะคะ คนแรกเลยเนี่ยนะคะที่อยากจะพูดถึงก็คือคุณ แตงโมนิดานะคะ เอ่อคุณแตงโมเนี่ยเกิดวันที่สิบสามกันยาสองห้าสองเจ็ดหรือว่าหนึ่งเก้าแปดสี่นะคะอาจารย์เนี่ยไม่ได้ทำคลิปนี้เพื่อจะเกาะกระแสใดๆเลยนะคะเพราะว่าจริงๆตั้งแต่วันที่ได้ทราบข่าวว่าตกเรือเนี่ยก็มีนักข่าวเนี่ยส่งข้อความมาถามแล้วเหมือนกันแต่เราขอไม่ให้ออก ข่าวนะคะส่งข้อความมาถามโดยให้วันเดือนปีเกิดมาแล้วก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเหล่านี้เนาะแต่ว่าเรามายกตัวอย่างดีกว่าคุณแตงโมนิดานะคะสิบสามกันยาหนึ่งเก้าแปดสี่นะคะรหัสชีวิตคือ สี่ทับแปด นั่นแปลว่าเลขวิญญาณคือเลขแปดนะคะบอกแล้วว่าคนที่มีเลขแปดในปีนี้เนี่ยไม่ดี จะมีปัญหา ทีนี้จริงๆแล้วถ้าเราลงลึกในรายละเอียดอีกเนี่ยนะคะคนที่มีเลขแปด ก็จะมีศัตรูเป็นเลขสองแล้วก็เลขหกนะคะ จะเป็นการบังเอิญหรืออย่างไรก็ไม่ทราบ ที่ คุณแตงโมมีอุบัติเหตุในวันที่ยี่สิบสี่ เดือนที่สองแล้วปีสองศูนย์สองสองคือปีเป็นเลขหกนะคะนั่นเท่ากับว่าคือวันที่ขัดแย้งกับดวงเดือนขัดแย้งกับดวงปีขัดแย้งกับดวงนะคะแล้วก็บอกแล้วว่ามีเลขแปดก็จะมีอุปสรรคปัญหาในปีที่ลงเลขหกอยู่แล้วนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ทุกคนที่จะเสียชีวิตนะคะแต่มันอาจจะ ชนดวงพอดีก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะมีบุคคลอีกท่านหนึ่งนะคะที่ต้องพูดถึงเลยแหละก็คือคุณเศรษฐาศิระฉายาท่านเป็น นักร้องในตำนานแล้วก็เป็นศิลปินแห่งชาตินะคะท่านเกิดวันที่หก พฤศจิกายนสองสี่แปดเจ็ดหรือว่าหนึ่งเก้าสี่สี่นะคะบวกรวมกันแล้วก็รหัสชีวิตจะเป็นหกทับแปด เลขวิญญาณท่านก็เป็นแปดเช่นเดียวกัน และ ท่านก็เสียชีวิตในปีสองศูนย์สองสองซึ่งเป็นเลขหกซึ่งเป็นปีขัดแย้งเช่นกันนะคะอีกท่านหนึ่งที่จำเป็นจะต้องขออนุญาตพูดถึงก็คือ คุณสรพงษ์ชาตรี ท่านก็เป็นศิลปินนักแสดงในตำนานและเป็นศิลปินแห่งชาติเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ ท่านเกิดในวันที่ แปด เดือนธันวา สองสี่เก้าสาม หรือว่า หนึ่งเก้าห้าศูนย์ รหัสชีวิตก็จะเป็น แปดทับแปด นะคะ เลขวิญญาณ Soul Number ก็เป็นเลข แปด เช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นเลขขัดแย้งกับปีนี้นะคะ ท่านก็เสียชีวิตในปีนี้เช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ บุคคลสามท่านที่พูดไปทั้งหมดนี้ เอ่อ เสียชีวิตนะคะ ในปีนี้ซึ่งเป็นปีขัดแย้งกับดวง ทีนี้มาตัวอย่างบุคคลอีกสักสองท่านที่ เอ่อ ไม่ได้เสียชีวิต อย่างเช่นล่าสุดเลยคือคุณเปิ้ลนาครศิลาชัย เกิดอุบัติเหตุนะคะ เกิดอุบัติเหตุ เอ่อ ไม่น่าจะเกิด ซึ่งเขาก็เป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องเจ็ตสกีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เกิดอุบัติเหตุในการแข่งขันเจ็ตสกีเนาะ คุณเปิ้ลนาครเกิดวันที่สองเมษายน สองห้าศูนย์เจ็ด หรือว่า หนึ่งเก้าหกสี่ บวกรวมกันก็รหัสชีวิตก็จะเป็น สองทับแปด เลขวิญญาณหรือ Soul Number ก็เป็น แปด อยู่ดีนะคะ และก็ขอแสดงความยินดีที่ ที่แค่เกิดอุบัติเหตุเท่านั้นไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้นะคะ ส่วนอีกคนนึงค่ะ เพิ่งไปเจอวันเดือนปีเกิดมานะคะ เอ่อ บังเอิญน่ะ ลูกศิษย์ถามว่าแล้วลองดูคนนี้สิ วันเดือนปีเกิดอะไร ก็เขาก็หามาให้นะคะ คุณปรินทร์พานิชภักดิ์ เกิดปัญหาเสียชื่อเสียงเกิดเรื่องราว เอ่อ มีคดีความในปีนี้ เขาเกิดวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าสองศูนย์ หรือ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด รหัสชีวิตก็จะเป็น สองทับแปด เหมือนกันกับคุณเปิ้ลนาคร ทั้งๆที่เกิดวันที่เดือนแล้วก็พศ คนละพศนี่แหละนะคะ แต่รหัสชีวิตเหมือนกันคือ สองทับแปด เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆ อันนี้เป็นคนแค่ห้าคนเท่านั้นเอง ที่เราเรารู้ว่าเขาเป็นใครและเรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ยนะคะ แต่จริงๆแล้วยังมีอีกเยอะ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อจะให้ทุกท่านเนี่ยนะคะ ลองบวกวันที่เดือนคศเกิดของตัวเองดูซิ ว่าคุณมีเลขแปดไหม บวกรวมกันแล้วเป็นเลขตัวเดียว เช่น บวกรวมกันแล้วได้ ยี่สิบหก สองบวกหกก็เป็นแปด บวกรวมกันได้ สี่สิบสี่ สี่บวกสี่ก็แปด สามสิบห้า ก็แปด อะไรเหล่านี้แหละนะคะ สิบเจ็ด ก็เป็นแปด เช่นเดียวกัน ลองดูซิว่าถ้าคุณมีเลขแปดอยู่ในดวงคุณจะได้ระวัง เพราะนี่ยังมีอีกหลายเดือนกว่าจะสิ้นปีนะคะ หรือว่าคุณมีวันที่เดือนคศเกิดบวกรวมกันได้เลขหนึ่ง บวกรวมกันได้เลขห้า ก็จำเป็นจะต้องระวังเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้เป็นเลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะ มันเป็นสถิติ แต่ว่า มันเป็นสถิติที่ครูบาอาจารย์ท่านเก็บ สถิติมาจากทั่วโลกเนี่ยเมื่อ เป็นร้อยร้อยปีมาแล้วอะนะคะ แล้วก็มันก็ยังใช้ได้จนถึงปัจจุบันค่ะ จริงๆอาจารย์ทำคลิปที่เกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยไว้หลายคลิปแล้วนะคะ เช่นคลิปตัวเลขที่เกี่ยวกับมหาเศรษฐีทำไมถึงมีเลขห้าเหมือนกัน หรือตัวเลขของคนที่จะเป็นผู้นำประเทศ ผู้นำองค์กร ผู้นำในสายงานต่างๆ และเป็นผู้นำของโลกทำไมถึงมีเลขหนึ่งอะไรแบบนี้แหละนะคะ ลองไปหาคลิปดูกันได้ค่ะ และถ้าสนใจเลขศาสตร์รหัสลับไคโร อาจารย์มีสอนอยู่เรื่อยๆนะคะ เบอร์โทรขึ้นให้แล้ว ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ค่ะ เอาละค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปอื่นๆดีๆ บอกกล่าวกันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ